ผาหัวสิงห์ จุดชมวิวทะเลหมอก สามร้อยหกสิบ องศา เป็นจุดชมวิวสวยๆ บนภูทับเบิกสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีลักษณะเป็นสันเขายื่นออกมาคล้ายกับหน้าสิงห์จึงกลายเป็นที่มาของชื่อ ผาหัวสิงห์นั่นเอง จุดเด่นของผาหัวสิงห์นั้น นอกจากจะมีลักษณะแปลกตาแล้ว ยังสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของภูทับเบิก ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มองไปทางไหนก็เห็นแต่วิวภูเขาสีเขียวที่สวยงาม ในวันที่อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่งก็สามารถมองได้ไกลถึงวัดพระธาตุซ่อนแก้วทุ่งกังหันลมและเขาค้อเลยทีเดียว ส่วนช่วงเช้าของปลายฝนต้นหนาวและหน้าหนาวก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทะเลหมอกจะออกโรง บอกเลยว่าสวยอลังการสุดๆ อากาศก็หนาวเย็นสใจ ยามเย็นก็จะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสุดโรแมนติก ใครอยากสัมผัสอากาศหนาวๆ พร้อมชมวิวสวยๆ ต้องไปเที่ยวช่วงปลายปีถึงต้นปี รับรองว่าฟินแน่นอน เรียกได้ว่าเป็น Dream Destination ในใจของใครหลายๆ คนเลยก็ว่าได้ สำหรับผาหัวสิงห์แห่งนี้ เพราะต้องไปเห็นด้วยตาสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ใครมาก็ต้องประทับใจแน่นอน ฉันหวังว่าจะยังมีที่กางเต็นท์เหลือนะ
Navigator Thailand dot com.